มาอย่างเดียว สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชิงร้อยชิงล้านครับมาแล้ว
เออ เจอกันอีกแล้วอย่างนี้เป็นประจำเลยวันอังคาร
ทุกสัปดาห์ทุกวันอังคารอย่างนี้ครับช่องเจ็ดครับ
เสียงให้เจี๊ยวจ้าวกันอย่างนี้แหละ
โอ้ยดีเลยนะแม่ไร้เสียงนี้นะโอ้โหมันจะเชาเงาหงอยไปเลย
ใจแล้วอ่ะ
อ่ะผู้ร่วมรายการเราสามท่านก็พร้อม
คนแรกนี่กำลังดังจากคลื่น เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม นะคะดีเจบุ๊กเกาะค่ะ
อืม นี่
เออ
น่าสงสารเป็นห่วง
เห็นบ่อยๆเป็นห่วงเพราะอะไรฮะ
แก้มตอบสู้ซีด
ตอนนี้สู้ ตอนนี้สู้
รับเงินอย่างเดียว ชุกมากเลย
น่ารักอ่ะ นี่นี่นี่เห็นไหมจะได้ยินประจำจากเฮฮาหน้าซอยเจออะไรก็ยังแหมเรียกว่าไม่เคยเห็นเศร้าอ่ะน้องอิมไอชิตะค่ะ
อ่ะต่อไป ท่านที่สอง อืม นี่ ร้องไห้เป็นไหม
เศร้าไม่เป็นนะ
ร้องเป็นค่ะวันนี้อิมร้องไห้มากค่ะวันนี้สามีอิมมาด้วยค่ะคุณอา
เอาเหรอ
หนูชอบเขามากวันนี้หนูได้มาร่วมเกมกับเขา
เอา
เออโจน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 
มาแนะนำกันเลย
เอาแนะนำที่หน้าตาเป็นยังไง
นะคะ ตอนนี้กำลังจะมีคอนเสิร์ตนี่เร็วๆนี้ Die and the Idol นะคะร่วมคอนเสิร์ตด้วยคุณตู่ภพธรค่ะ อ้าวให้แก้ข่าว
ไม่ดีใจนะที่มีภรรยาสวยน่ารัก
แล้วก็ตลกด้วยครับผม
นะ เริ่มต้น
เฮต่อเลยมั้ยรู้สึกเรื่องนี้ก็จะเฮ
ของเรานะหลายท่านก็จะรอในเรื่องราวของละคร
ใช่
ละครเราจะมีละครที่เกี่ยวกับเรื่องราวของเมืองต่างๆประเทศต่างๆเยอะแยะมากมาย
มีทุกอย่าง
อินเดียโรมันย้อนยุคญี่ปุ่น
อืม จีน
จีน
ชื่อ
กึกนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ
กึกกึกงักงักเนี่ยเขาจะชื่อลักษณะนี้
ของเรามีทั้งเฮมีทั้งฮาเราเอาชื่อ่นี้ยังมีเฮยังมีเฮเป็นเกาหลีไหม
ใช โอ้เกาหลีมากเลย
เออพอได้พอได้นะ
แต่คนไทยก็คือยังมีเฮ
อ่ะยังมีเฮ
เออ
ยังมีเฮรักใสๆหัวใจโสมโสมเชิญ
สมส ม
ชื่อยังมีเฮ เรียกง่ายๆคือเฮนั่นแหละค่ะ เป็นคนอารมณ์ดีผู้ชายชอบจีบเยอะทั้งโรงเรียนทั้งชั้นมีเจ็ดสิบห้าคนก็ชอบเราไปแล้วเจ็ดสิบสาม แป๊บหนึ่งนะส่งบีบีแป๊บ ถึงแล้ว คิดถึง จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุพา อยู่ที่นี่ก็ล่าเริงดีเพื่อนๆก็เยอะ แต่จะคบใครต้องเลือกนะจะคบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เราต้องเลือกเพื่อนที่ขี้เหร่กว่าเรา และเราจะดูสวยที่สุดในกลุ่ม <laughs> คุณแม่คุณพ่อไม่ได้หนักใจนะมาเรียนที่นี่คุณพ่อคุณแม่ไว้ใจถามว่าเรียนเก่งไหมหือ คุณแม่บอกว่าไม่ต้องตั้งใจเรียนให้เรียนดีขนาดนั้นก็ได้เอาแค่จบ ไม่ต้องคิดว่าต้องทำงานหาผัวรวยให้เขาเลี้ยง มีผู้ชายแอบชอบส่งจดหมายมา เดี๋ยวลองอ่านแป๊บนึงนะ ใครนะ
ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิด แล้วไปเกิดใหม่
หยิบผิดซองแล้วมั้งเนี่ย มีคนส่งมาต้องเป็นผู้ชายคนที่เราแอบชอบแน่ๆเลยอ่ะ
กราบเท้าคนที่ผมรัก ก่อนอื่นถ้าผมมีโอกาสผมจะบวชให้คุณ ผมยอมรับตามตรงว่าผมประทับใจตัวคุณมาก คุณ ไม่เหมือนมนุษย์ เธอเป็นมนุษย์ที่สวยงามมาก ฉันคิดนะว่าบ้านเธอต้องอยู่บนฟ้า เพราะเธอคือ ก้อนเมฆ เลือดไม่สามารถจะสูบฉีดเข้าหัวใจฉันได้ เพราะในหัวใจฉันมีแต่คุณ คุณเป็นดังแรงเสียดทานในใจ
โอ้โห มันเสียดยังไงวะเนี่ย
เป็นดังตัวคูณร่วมน้อยที่ผมเฝ้าคอยจะร่วมหารร่วมมาก คุณครับ
หืม
ถ้าคุณไม่รังเกียจ ผมอยากจะขอยกกำลังสองหัวใจไปให้คุณ ถึงแม้ความรักไม่ใช่สมการที่มีเรียกหารได้ลงตัว แต่ผม จะรักคุณเท่า infinity เพราะใจดวงนี้
โอ้
มีแต่คุณ
ย
สุดท้ายนี้ ผมขอคุณพระศรีรัตนตรัย เสาหลักเมืองทุกๆจังหวัด จงดลบันดาลให้คุณมีแต่ความสุข มีสุขภาพแข็งแรง รักนะลงชื่อ ปาร์คทางชัย
เดี๋ยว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 ชื่ออะไรนะ
ปาร์คทางชัย
เดี๋ยวเดี๋ยวแถวโคราชปะนี่
โคราชมันปักธงชัย
เฮ้ยต้องเป็นผู้ชายคนนั้นแน่ๆเลยที่เราแอบชอบชอบคนเกเรชอบคนพูดไม่เพราะชอบพูดง่ายๆคือยิ่งเลวยิ่งรักอ่ะ นี่นี่บอกนะว่าคนที่เขียนจดหมายมานัดเป็น
ครับผมเองครับ
คุณชื่ออะไรนะ
ผมชื่อปักทองชัย
เอาให้ชัด
ปักธงชัยครับ
นั่นไงนั่นไง
เออผมเป็นลูกครึ่ง พ่ออยู่ที่โคราช
แม่
แม่อยู่กรุงโซล
ก็เลยชื่อ
ปักธงชัย ผม ตั้งแต่อยู่โรงเรียนนี้ก็มีความรู้สึกดีกับคุณนะครับ
โอ้ยโถเอ้ยใครจะไปชอบหน้าตาสิโถ
คุณเลี้ยงกุมารทองเหรอ
ไม่ได้เลี้ยงค่ะฉันคุยคนเดียว
เอ่อยังมีเฮ
คะ
เธออยู่ชั้นเลยนะ
เกรดแปด
ถามชั้นว่าล่วงโต๊ะ
มันก็ไม่ได้หมายถึงฉันเรียนเหรอ
ก็อยากจะทราบว่าอยู่ชั้นอะไร
ชั้นบน คุณอยู่ชั้นอะไร
ฉันรักเธอ
โถเอ้ยคิดว่าจะง่ายเหรอ คนอย่างแกฉันมีสิทธิ์รักหรอกคนอย่างแกเนี่ยพวกไฟสูงทุย
นี่ขาเธอเหรอ
ขา
แปลกเนาะ
อืม
พอเท้าปั๊บก็น่องเลย
เอ้ยนี่เอ้ยเดี๋ยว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 เอามือออกเอามือออก
ทำไมอ่ะ
นั่นฟันเหรอ นึกว่าไม่ใช่ฟัน
นึกว่าอะไรอ่ะ
นึกว่ากันศาสตร์บ้านนะสิ
ฟันเธอเหมือนเม็ดข้าวโพดนะ
ยังไง
แม่เรียงหลักเหลือง
โอ้ย
คือฉันเดินผ่านวัดไทยมาแล้วเขา เขากำลังเผาศพอันนี้เขาเรียกอะไรอะไร พวงพวงลิศพวงลิศอะไรเนี่ย
ช่อดอกไม้ไม่ใช่พวงหลีด
เหรอฉันให้เธอนะ
ขอบใจมากนะ
เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มได้ไหม โอ้ ถามจริงเคยถูกผู้ชายเตะไหมเนี่ย
ผู้ชายอยู่ข้างฉันอารมณ์ดีหมดแหละ
บอกบอกตรงว่าเป็นคนจีบผู้หญิงไม่เป็นน่ะมีอะไรก็พูดแบบพูดออกจากใจเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ โอ้ไอเชยไอไอเชยไอเบื้อก
ดูเดี๋ยว
โอ้ย
ไอ้ได้ได้ยินได้ยินนะเนี่ย
ได้ยินเหรอ
ได้ยินไอ้เชยเชยไอ้ก๊วกอะไรเนี่ย คุยคนเดียวก็ซิเบาๆดิ คู่มือการจีบผู้หญิงอ่ะ เดี๋ยวถามตรงถ้าเธอใส่แล้วเธอจะเป็นอย่างนี้ไหม
ฉันจะบอกว่าถ้าถ้าใจกล้าไม่ไม่ไม่โพสท่าแบบนี้อ่ะ
เหรอ
เออ
มันก็ดูเซ็กซี่เลย
ถ้าเป็นฉันฉันจะฉันจะมากกว่านี้อ่ะ อ่ะทำให้ดูก็ได้ท่าแรกของฉัน
ยังมีเฮยังมีเฮ
อ่าฮะ
โตเป็นสาวไม่นุ่งเกงในอ่ะ โอ้ โห
ก็ที่นี่มันฮิตกันนะ ฉันเลียนแบบดาราฮอลลีวูดอ่ะ
มันไม่ดีโอ้โผล่ไปเลย
แฟชั่นเขาก็ทำกันน่ะก็ไม่เห็นใครใส่แฟชั่นใครจะมาสังเกตขนาดนั้นฉันก็เดินดีๆอ่ะฉันเดินให้ดูก็ได้ว่าจะเห็นไหม
เดินก็ไม่เห็นหรอกแต่เมื่อกี้เธอโพสท่าฉันเห็น
ฉันจะเดินให้ดูก่อนไอ้เห็นปะล่ะ เห็นปะล่ะ ฉันไม่ได้เดินอย่างนี้ซะหน่อย
ไม่เห็น
เออ
เนี่ยเมื่อกี้ยกขาเหมือนจันทรุปราคาเลยอ่ะ ฉันแอบชอบเธอจริงนะ
คนแอบชอบฉันเยอะฉันชินแล้วล่ะคำแบบเนี้ย บอกคำเดียวว่าเจียมตัวด้วยที่สำคัญคือฉันไม่มีเวลามานั่งเล่นกับเธอแบบนี้นะ
ไม่มีเวลาให้ฉันเธอก็ควรจะมีเวลาให้ตัวเองนะ
อะไร
ที่ใครข้างหัวขัดบ้างดิ
มันเป็นเทรนด์คนอย่างเธออะพูดไปก็ไร้สาระไอ้ไร้สาระไอ้โง่ไอ้เว้น ไปเอาของแกไป คนอย่างแกไม่เหมาะกับฉันหรอกฉันชอบคนเลว ไปเรียนหนังสือไปไปเรียนหนังสือให้จบ